การปั่นจักรยาน เป็นการออกกำลังกายยังให้ความเพลิดเพลินและสนุกสนาน ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและยังช่วยลดมลภาวะทางสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันการปั่นจักรยานบนถนนหลวงส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมากมายในหลายจังหวัดจึงมีการทำเส้นทางจักรยานเพื่อให้ผู้รักการปั่นได้รับความสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น จังหวัดลำปางเป็นอีกจังหวัดหนึ่ง ที่ต้องการตอบโจทย์สำหรับผู้รักการปั่นจักรยานซึ่งมีสมาชิกอยู่มากกว่า สี่พัน คน แขวงทางหลวงลำปางที่หนึ่งจึงได้ริเริ่มโครงการก่อสร้างทางจักรยานเพื่ออำนวยความสะดวกและปลอดภัยตามเส้นทางเข้าไปยังกฟผ.แม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางระยะทางรวม สิบเอ็ด กิโลเมตร
เส้นทางจักรยานนี้สร้างขึ้นบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งสามสี่แปดทางเข้าแม่เมาะ นะครับ เราก็เลือกเอาเส้นทางนี้เพราะว่ามีเส้นทางที่ลัดเลาะไปตามธรรมชาติแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวของการไฟฟ้าแม่เมาะ อยู่ข้างใน งบประมาณจะใช้อยู่ประมาณยี่สิบเก้าล้านเศษนะครับ ดำเนินการก่อสร้างปัจจุบันดำเนินก่อสร้างไปแล้ว คาดว่า เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสัญญาจะแล้วเสร็จ ในวันที่หกธันวา นะครับ ถ้าผู้รับเหมาส่งมอบแล้วก็จะเปิดใช้อย่างเป็นทางการคาดว่าไม่เกินวันที่สิบธันวา
ก่อนดำเนินการก่อสร้างถนนสายนี้ ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการรับฟังความคิดเห็นในการดำเนินโครงการดังกล่าวซึ่งได้รับการเห็นชอบจึงได้เริ่มก่อสร้างเส้นทางจักรยานตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมา
รูปแบบการก่อสร้างเราก็ก่อสร้างเป็นเป็นทาง ลาดยางแอสฟัลต์นะครับลัดเลาะไปตามธรรมชาติโดยไม่ไปตัด ให้เสียธรรมชาติไปเยอะนะครับไอ้เส้นทางสายที่จะที่กำลังก่อสร้างอยู่นี้ก็ มันเพิ่งได้สิบเอ็ดกิโลเมตรก็คิดว่าจะต่อถ้ามีงบประมาณนะครับคิดว่าจะต่อถึงถึงไอ้ สิบหกกิโลเมตรแล้วก็มี โครงการที่จะทำสายอื่นๆอยู่ถ้ามีงบประมาณ
มันมีประโยชน์สำหรับ จะให้ประชาชนแถว แม่เมาะแล้วก็ในเมืองได้ปั่นมาออกกำลังกายกันในอนาคตก็อยากจะ คือว่าตรงนี้มันก็ได้แค่ไปถึงปงชัยในอนาคตก็อยากให้ถึงที่สถานที่ท่องเที่ยวเลยนะฮะจะได้ประโยชน์ สำหรับ นักจักรยานทั้งของลำปางและของแม่เมาะของเราเอง
การปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพนะครับ คือทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ถึงเวลาแล้ว ตอนเย็นถึงเวลาแล้วมันรู้สึกว่าอยากจะปั่น ปั่นแล้วก็มีมีเพื่อนเยอะครับมีมีเพื่อนเยอะ
คะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะเข้ามาสัมผัสกับถนนจักรยานของแม่เมาะแล้วก็มาร่วมเที่ยวร่วมสร้างสุขภาพที่ดีร่วมกันค่ะ
เส้นทางจักรยานที่อำเภอแม่เมาะ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการส่งเสริมการปั่นจักรยานในจังหวัดลำปาง อีกทั้งอำเภอแม่เมาะ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย มีธรรมชาติที่สวยงาม ทีมข่าวเกือกม้าลำปาง รายงาน